ต่อไปจะได้เทศนาในมหาธรรมสปาตานสูตร นะโม ตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ เอวัมเมสุตังเอกังสัมมายังภะคะวาสาวัตถิยังวิหารันติเจตวันเน อนาถบินติกันสะอาลเมติ สารตะโวฟังลาสะปุริสะตังลายก็มีต้นว่าเอวเมสุตังนี่ห่างเป็นต้นเป็นเก้า แห่งสูตรอันชื่อว่ามหาธรรมสมานตานสูตรอันมีในคัมภีร์มัชฌิมนิกาย วลปนาสกะอันผู้ข้าอานันตะหากได้สาดับรับฟังมา โมคานตาวรังกล่าวคือว่าปากแห่งสัพพัญญูพระพุทธเจ้าเตสิตัง หากได้สำแดงเทศนาแก่ภิกขุสังฆเจ้าตั้งหลายดังผู้ข้าจักวิสัชนาไปนานี้แดนเติง อาทางกาเลยังมีในสมัยกาลหนึ่ง โสภะกวาวาสัพปัญญูพระพุทธเจ้าก็ได้สถิตสำราญ อยู่ในเจตวันอารามแห่งนายอนาถบิณฑิกัสสะมหาเศรษฐี หากสร้างเป็นตานแก่ภิกขุสังฆเจ้าตั้งหลาย มีพระพุทธเจ้าเป็นประธานอันมีที่จิมไกเมืองสาวัตถีราชธานีที่นั้นก็มีแล อาทะในกาลนั้นพระพุทธเจ้าก็เรียกมายังภิกขุสังฆา มาประสุมจุมนุมกันแนวสัพปัญญูพระพุทธเจ้า จึงตรัสว่าภิกขเวนุกาลาภิกขุตั้งหลาย สัทธาว่าสัตว์ตั้งหลายอันเป็นมากนักมีกรรมปรารถนา ว่าปดาธรรมตั้งหลายที่ปรารถนาเอาบทลักสอบแม่เปิงใจกวนเสื่อมไปปนาว่าธรรมมาที่มีกรรมปรารถนาที่ปุ่นเดลักให้สอบสู่เปิงใจ แน่เป็นที่ลักจำเริญใจดังนี้โดกาล ภิกขุตั้งหลาย เมื่อสัตว์ตั้งหลายเหล่านั้นมีกรรมปรารถนา การพอใจสมดังความประสงค์สนีประดาว่าธรรมที่บ่ปรารถนา เอาบ่ใครใดบ่สอบบ่เพิ่งใจก็เป็นที่จำเริญใจ ย่อมจำเริญขึ้นไปประดาธรรมที่ปรารถนา ที่รักที่เปิงใจก็เสื่อมสูญหายไปเสีย เอกเวโนกะลาภิกขุตั้งหลายในการจำเริญนะยังสิ่งที่ปรารถนาเอาและการเสื่อมสูญไปจากสิ่งที่เรา ปรารถนา นั้นหมู่สู่ท่านตั้งหลาย จากรู้และเข้าใจเหตุนั้นโดยประการสันใดจาภิกขุตั้งหลาย ก็ขาบไว้สาว่าพันเตภควาข้าแด่พระพุทธเจ้า ว่าธรรมแห่งผู้ข้าตั้งหลายมีพระสัพพัญญูเจ้าหากเป็นเก้าเป็นมูลนะเป็นผู้นำแก่ผู้ข้าตั้งหลายมีพระพุทธเจ้าเป็นที่เปิ้งปาอาศัย ข้าแต่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าผู้ประเสริฐกว่าโลกตั้งสาม ผู้ข้าตั้งหลายขอ ราธนาพระพุทธเจ้าจุ่งเทศนา ยังทำอย่างนั้นแก่ผู้ข้าพ้องแดดเตอะเมื่อผู้ข้าตั้งหลาย ได้ฟังแล้วก็จักตะลงจำไว้ในหอละไทย ใจแห่งผู้กาแลที่นั้นพระพุทธเจ้าจึงกล่าวแก่ภิกขุตั้งหลาย ว่าถ้าดังอันต้านตั้งหลายจุ่งตั้งโสตาประสาทหูดาฟัง ยังเราตถาคตะจักสำแดงเทศนา ไปนานี่แดดเตอะพระพุทธเจ้าจึงกล่าวว่า ภิกขเวดูกาลภิกขุตั้งหลายว่าปุถุชนะจนคนตั้งหลาย ในโลกนี้ผู้ที่บ่ได้สดับรับฟัง บ่ได้หันยังพระอริยะเจ้าตั้งหลายก็บ่มีความสลาดรู้ ยังธรรมของพระอริยะบ่ได้ฝึกในธรรม ของพระอริยเจ้าบ่ได้รู้ได้หันยังสัพพุริสะเจ้าตั้งหลาย บ่รู้และบ่เสลียวสลาดในธรรมของสัพพุริสะเจ้า บ่ได้ฝึกยังธรรมแห่งสัพพุริสะย่อมบ่รู้จักธรรม ที่ควรกาลวะกบยำย่อมบ่รู้จักธรรมที่ควรปฏิบัติ และบ่รู้จักธรรมที่ควรบ่ปฏิบัติบ่รู้จักธรรม ที่ควรถึงบ่รู้จักธรรมที่บ่ควรถึง เมื่อบ่รู้จักธรรมที่ควรปฏิบัติและบ่ควรปฏิบัติ และบ่รู้จักธรรมที่ควรถึงและบ่ควรถึงแน่ถึงธรรมที่ควรถึง บ่ถึงธรรมที่ควรถึงเพื่อปฏิบัติธรรมที่ควร ปฏิบัติบ่ปฏิบัติธรรมที่ควรปฏิบัติถึง ธรรมที่ควรถึงบ่ถึงธรรมที่ควรถึงปดาวัง ธรรมที่ปรารถนาบ่ใครใดบ่ชอบใจบ่จำเริญเข้าไป ปดาธรรมที่ปรารถนาที่ใครใดที่ชอบใจก็มีแต่ว่าจักเสื่อมสูญหายไป ข้อนี้เป็นเพราะเหตุอันใดเป็นเพราะเหตุว่าปุถุชนะตั้งหลาย รู้บ่ถูกต้องแลภิกขเวตุกลาภิกขุตั้งหลาย ส่วนว่าอริยสาวกะผู้ที่ได้สดับเหตุใด รับฟังเอาแล้วได้หันยังพระอริยเจ้าตั้งหลายสะเร็วสะลาดในธรรมของพระอริยเจ้า ฝึกฝนดีแล้วในธรรมของพระอริยเจ้า ได้หันยังสัมปุริสะตั้งหลายสลาดในธรรม ของสัพปุริสะตั้งหลายฝึกดีแล้วในธรรมของสัพปุริสะเจ้าตั้งหลาย รู้ยังธรรมที่ควรดีปฏิบัติแล ว่าควรดีปฏิบัติรู้จักธรรมที่ควรถึง และบ่ควรถึงเมื่อว่ารู้จักธรรมที่ควรปฏิบัติแล บ่ควรปฏิบัติแล้วรู้จักธรรมที่ควรถึง และบ่ควรถึงแล้วก็ปฏิบัติธรรม บ่ควรปฏิบัติและปฏิบัติธรรมที่บ่ควรปฏิบัติ ปฏิบัติธรรมที่ควรปฏิบัติก็ถึงธรรมที่ควรถึง ถึงธรรมที่ควรถึงเมื่อบ่ปฏิบัติปฏิบัติธรรมที่ควรบ่ปฏิบัติ บ่ถึงธรรมที่บ่ควรถึงถึงธรรมที่ควรถึง ปดาธรรมที่บ่ปรารถนาบ่รักให้ชอบใจก็เสื่อมสูญนะหายไปปดาธรรมที่ปรารถนาที่รักใครก็จำเริญยิ่งขึ้นนะ นั่นเป็นเพราะเหตุสันใดเป็นเพราะหาริยสาวกัง รู้ถูกต้องภิกขุทั้งหลายทำสมาทานสี่อย่างนี้ มีอยู่ทำสมาทานสี่อย่างนั้นเป็นสันใดทำสมาทาน ที่มีทุกข์อยู่ในปัจจุบันนี้ตั้งมีทุกข์เป็นนะวิบากต่อไปไปนะก็มีธรรมสมาทานนะมีสุขในปัจจุบันนะแต่มีทุกข์เป็นวิบากต่อไปก็มี ธรรมสมาทานมีทุกข์ในปัจจุบันนะแต่มีสุข เป็นวิบากต่อไปก็มีธรรมสมาทานนะมีสุขในปัจจุบันนะตั้งมีสุขเป็นวิบากต่อไปก็มี ดูกาลภิกขุทั้งหลายปดาวัฏธรรมสมาทานเหล่านั้นนะโบกะละบ่รู้จักธรรมสมาทานตั้งที่มีตุกในปัจจุบันนะ ตั้งที่มีตุกเป็นวิบากต่อไปไปแนวในอวิชชา ย่อมรู้ตามการเป็นจริงว่าธรรมสมาทานนี่แหละ ตั้งเป็นทุกข์ในปัจจุบันนะตั้งที่มีทุกข์เป็นนะวิบากต่อไปเมื่อบรู้จักธรรมสมาทานนั้นนะไปแล้วในอวิชชาบรู้ตามความจริงก็ปฏิบัตินะ มักยังธรรมสมาทานนั้นบ่ละเว้นยังธรรมสมาทานนั้นเหตุเป็นนะ เพราะอันใดปาดาธรรมที่เป็นนะที่ปรารถนาที่หลักให้สอบใจ ก็เสื่อมสูญไปนั้นเป็นเพราะบุคคละนั้นบ่ถูกต้อง ภิกขุทั้งหลายปดาธรรมสมทานเหล่านั้นนะ บุคคละบ่รู้จักยังธรรมสมาทานที่มีสุขในปัจจุบันนั้นแต่มีทุกข์เป็นวิบากต่อไปไปแล้วในอวิชชา ย่อมรู้จักตามความจริงว่าธรรมสมาทานนี้และมี สุขในปัจจุบันนะแต่มีทุกข์เป็นวิบากต่อไปเมื่อรู้จัก ธรรมสมาทานนั้นไปแล้วอวิชชาบ่รู้ตามความจริง ก็ปฏิบัติธรรมสมาทานนั้นบ่ละเว้นอย่างธรรมสมาทานนั้นนะเมื่อปฏิบัติธรรมสมาทานนั้นก็ละเว้นธรรมสมาทานนั้นนะธรรมทั้งหลายที่เป็นที่ปรารถนา บ่ใคร่ชอบใจ บ่จำเริญขึ้นไปธรรมทั้งหลายที่ปรารถนา ที่รักใคร่ชอบใจก็เสื่อมสูญไปนั้นเป็นเพราะเหตุอันใด เป็นเพราะบุคคละผู้นั้นบ่รู้ถูกต้อง ภิกขุทั้งหลายปดาธรรมสมาทานเหล่านั้นปุคคละบ่รู้จัก ธรรมสมาทานที่มีทุกข์ในปัจจุบันนะแต่มีสุขเป็นวิบากต่อไป ไปแล้วในอวิชชาย่อมบ่รู้ตามความจริงธรรมสมาทานนี้แล มีทุกข์ในปัจจุบันนะมีสุขเป็นวิบากต่อไปเมื่อบ่รู้จัก ยังทำสมาทานนั้นไปแล้วในอวิชชา บ่รู้จักตามความจริงก็ปฏิบัติธรรมสมาทานนั้นนะบ่ละเว้นธรรมสมาทานนั้นเมื่อปฏิบัติธรรมสมาทานนั้นนะบ่ละเว้นธรรมสมาทานนั้นธรรมสมาทานทั้งหลาย ที่บ่ปรารถนาบ่ใครได้บ่ชอบใจก็จำเริญยิ่งขึ้นไป ธรรมทั้งหลายที่ปรารถนาที่รักที่ชอบใจก็เสื่อมสูญไป นั่นเป็นเพราะเหตุอันใดเป็นเพราะบุคคละนั้นบ่รู้ถูกต้อง ภิกขุทั้งหลายปรา ดาธรรมสมาทานทั้งหลายเหล่านั้นนะบุคคละผู้บ่รู้จักธรรมสมาทานที่ต่างมีสุขในปัจจุบันนั้น ที่ต่างมีสุขเป็นวิบากต่อไปไปแล้วในอวิชชา ย่อมบ่รู้จักตามการเป็นจริงว่าธรรมสมาทานนี้แล มีตั้งสุขในปัจจุบันนะตั้งมีสุขเป็นวิบากต่อไป เมื่อบรู้จักธรรมสมาทานนั้นไปแล้วในอวิชชา บรู้จักตามการเป็นจริงก็ปฏิบัติธรรมสมาทานนั้น บ่ละเว้นธรรมสมาทานนั้นเมื่อปฏิบัติธรรม สมาทานนั้นก็ละเว้นธรรมสมาทานนั้นอยู่ธรรมตั้งหลาย ที่ปรารถนาบ่รักบ่ชอบใจก็จำเริญนักขึ้นนะธรรมตั้งหลายที่ปรารถนาที่รักที่ชอบใจก็ถึงที่เสื่อมลงไปนั้นเป็นเพราะเหตุอันใด เป็นเพราะบุคคลคนนั้นบ่รู้จักถูกต้อง โดกลาภิกขุตั้งหลายปดาธรรมสมาทานเหล่านั้น บุคคลผู้รู้จักธรรมสมาทานตั้งที่ถูกต้อง และในปัจจุบันนะตั้งมีทุกข์เป็นวิบากต่อไป ไปแล้วในวิจาย่อมรู้จักตามความจริงว่าธรรมสมาทานนี้แล ตั้งมีทุกข์ในปัจจุบันนะตั้งมีทุกข์เป็นวิบากต่อไป เมื่อรู้จักธรรมสมาทานนั้นไปแล้วในวิจา รู้จักตามความจริงก็พอปฏิบัติธรรม สมาทานนั้นละเว้นเสียอย่างธรรมสมาทานนั้นนะเมื่อบ่ปฏิบัติอย่างธรรมสมาทานนั้นละเว้นธรรม สมาทานนั้นธรรมตั้งหลายที่เป็นที่ปรารถนา บ่ใครได้บ่ชอบใจก็เสื่อมสูญหายไป ธรรมตั้งหลายที่ปรารถนาที่รักและชอบใจก็จำเริญนักขึ้นนะเป็นเพราะเหตุอันใดเป็นเพราะบุคคลนั้นนะรู้จักต่างที่ถูกภิกขุตั้งหลายประดาว่าธรรมสมาทานเหล่านั้นนะ โบกาลารู้จักธรรมสมาทานที่มีสุขในปัจจุบันนะ แต่ว่ามีทุกข์เป็นวิบากต่อไปไปแล้วในอวิชชา ย่อมรู้จักตามความจริงว่าธรรมสมาทานนี่แหละ มีสุขในปัจจุบันนะแต่มีทุกข์เป็นนะวิบากต่อไปเมื่อรู้จักธรรมสมาทานนั้นนะไปแล้วในวิชารู้จักตามความจริงก็ปฏิบัติ ยังทำสมาทานนั้นละเว้นเสียยังทำสมาทานนั้น ทำตั้งหลายที่เป็นที่ปรารถนาบ่รักและบ่ชอบใจ ก็เสื่อมสูญหายไปทำตั้งหลายที่ปรารถนา ที่รักที่ชอบใจก็จำเริญยิ่งขึ้นนะเป็นเพราะเหตุอันใดเป็นเพราะบุคคละนั้นโน ถูกแลภิกขุตั้งหลายประดาธรรมสมทานเหล่านั้นนะ บุคละผู้รู้จักธรรมสมาทานที่มีทุกข์ใน ปัจจุบันนะแต่มีสุขเป็นวิบากต่อไปไปแล้วในวิจาง ย่อมรู้จักตามความจริงว่าธรรมสมาทานนี้และมีตุง ในปัจจุบันนะมีสุขเป็นวิบากต่อไป เมื่อรู้ธรรมสมาทานนั้นไปแล้วในวิจาง รู้จักความจริงก็ปฏิบัติธรรม สมาทานนั้นละเว้นเสียยังธรรมสมาทานนั้น เมื่อบ่ปฏิบัติธรรมสมาทานนั้นละเว้น ธรรมสมาทานนั้นธรรมตั้งหลายที่บ่ปรารถนาบ่รักบ่ชอบใจ ก็เสื่อมสูญไปธรรมตั้งหลายที่ปรารถนาที่รักที่ชอบใจ ก็จำเริญขึ้นอันเป็นเพราะเหตุอันใด เป็นเพราะเหตุว่าบุคคลนั้นดูถูกต้องดีแล้วภิกขุตั้งหลายปา ธรรมสมาทานเหล่านั้นบุคคลรู้จัง ธรรมสมาทานตั้งที่มีสุขในปัจจุบันนะตั้งที่มีสุข เป็นวิบากต่อไปปุคคละผู้รู้จักธรรมสมาทานนั้นนะไปแล้วในวิจาย่อมรู้จักตามความจริงว่า ธรรมสมาทานนี่แหละตั้งมีสุขในปัจจุบันนะตั้งมีสุข เป็นวิบากต่อไปเมื่อรู้จักธรรมสมาทานนั้นนะไปแล้วในวิจารู้จักตามการเป็นจริงก็ปฏิบัตินะยังทำสมาทานนี้บ่ละเว้นนะยังทำสมาทานนั้นเมื่อปฏิบัติบ่เว้นนะทำที่นานักนาใครก็เสื่อมสูญหายไป ธรรมที่น่าใคร่น่าจำเริญใจนั้นเป็นเพราะเหตุใด เป็นเพราะเหตุแห่งบุคละหากรู้ถูกต้องภิกขุทั้งหลาย ว่าธรรมสมาทานนั้นที่มีทุกในปัจจุบันนั้น ตั้งที่มีทุกหากเป็นวิบากต่อไปเป็นสันใด ภิกขุทั้งหลายบุคละบางคนในโลกนี้เป็นคนฆ่าสัตว์ เป็นคนลักเอาสิ่งของที่ต้านบ่ได้อนุญาตปน ปงเป็นคนปฏิบัติผิดในกามทั้งหลายเป็นผู้กล่าวกรรมโจนายเป็นคนมีวาจา กล่าวกรรมสนสอเป็นคนมีวาจาหยาบช้าสาหนนะเป็นคนกล่าวสัพปรวาจาเป็นคนมีอวิชชานัก เป็นคนมีจิตใจผูกกรรมผูกเวรและเป็นคน มีทิฏฐิผิดพร้อมโดยทุกของ พร้อมโดยโทสะพองพร้อมโดยเสวยตุโตมนัสสา เป็นปัจจัยแห่งปาณาติปาตอตินาตานะกาเมสุมิสาจารมุสาวาทมี สุนาวาจาปรุสวาจา สัพปรวาจา อวิชชา ปาตบาทและพอง ประใจแห่งปิศาทิฏฐิบุคละนั้นเมื่อแตกตาย ปลายนาแต่มรณะก็ได้เข้าไปสู่อบายทุกติวินิบาตและนรก ภิกขุทั้งหลายทำสมาทานที่เรากล่าวว่าตั้งที่มีตุง ในปัจจุบันนะตั้งที่มีทุกเป็นวิบากต่อไปไปนาแรง ภิกขุทั้งหลายว่าทำสมาทานมีสุขในปัจจุบันนะ แต่มีทุกข์เป็นวิบากต่อไปเป็นสันใด ภิกขุทั้งหลายบุคละบางคนในโลกนี้ เป็นคนฆ่าสัตว์เป็นคนลักเอาของแห่งต้านเป็นคนเล่นจู้จากผัวจากเมีย คือปฏิบัติผิดในกามทั้งหลายเป็นคนกล่าวกรรมจุลายเป็นคนกล่าวกรรมสุนสอเป็นคนมีวาจาถอยกรรมหยาบจา เป็นคนกล่าวกรรมสัพปละวาจาหาประโยชนะบ่ได้ เป็นคนมีความโลภะอภิจาเป็นคนผูก อาฆาตพยาบาทเป็นคนมีทิฏฐิมานะที่พันนะผิดพร้อมโดยโส พ้องพร้อมโดยโสมนัสสะพอง พร้อมได้เสวยโสโสมนัสสะเพราะประใจแห่งปา นาติบาตอตินาตานกาเมสุวิสาจารนะมุสาวาทวิสุ นาวาจาพรุสวาจา พระปราปา ปิจาพยาบาทและเพราะประใจ แห่งมิจฉาทิฏฐิเมื่อบุคละนั้นดับจิตออกจากร่างกาย ไปไปนะก็เตี้ยงใดเข้าไปสู่อบายทุกขติง มีวินิบาตและนรกภิกขุทั้งหลายทำสมาทานนะที่เราตถาคตะกล่าวว่ามีสุขในปัจจุบันนาง แต่มีทุกข์เป็นวิบากต่อไปแลดูกลาภิกขุทั้งหลาย ว่าทำสมาทานมีทุกข์ในปัจจุบันนะแต่มีสุขเป็นวิบากต่อไปนั้นนะเป็นสันใดดูกาลภิกขุทั้งหลาย บุคละคนใดในโลกนี้เป็นคนเว้นจากปาณาติบาตเป็นนะคนเว้นจากอทินนาทานเป็นคนเว้นขาดจากกามเมง สุมิสาจารปฏิบัติผิดในกามทั้งหลายเป็นคนเว้นขาดจากมุสาวาทาเป็นคนเว้นขาดจากปิสุนาวาจากล่าวคำสอนสอนตานผิดเถียงกันนะเว้นขาดจากปรุสาวาจากล่าวคำหยาบจ้าตาลุนนะเป็นคนเว้นขาดจากพระรากล่าวคำหาประโยชน์นะบัดใด เป็นคนบ่มีอวิชชาโลภอำเอาของผู้อื่นเป็นคนนะบ่มีจิตใจคิดพยาบาทผูกเวรหมายมันเป็นคนนะมีทิฏฐิหันนั้นชอบพร้อมโดยทุกข์พร้อมโดยโตมนัสสัง ย่อมเสวยทุกโตมนัสสะเพราะการเว้นจากปาณาติบาตนะ